แต่ที่สิ่งที่โมมีนาให้สัมภาษณ์ไว้เนี่ยมันไม่ถูกต้อง เมื่อสามปีที่แล้วเชื่อสนิทใจว่าเป็นฆาตกรรม แต่ตอนนี้ ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เป็นอุบัติเหตุ คนที่ไม่ใช่เป็นญาติไม่ใช่เป็นพี่ไม่ใช่เป็นน้องของแตงโมเนี่ยเขายังจะแบบ ขนาดนั้นแต่เป็นเพื่อนแท้ๆออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้นะ ผมว่าเงียบไปดีกว่าอย่าพูดอะไรที่มากกว่านั้นดีกว่า ผมอยากจะให้ ให้รับรู้แค่นี้นะ และอีกสิ่งหนึ่งที่หมอบอกโมมีนาบอกนะว่าเบิร์ตเขา ชอบเขาอยู่อย่างนี้ผมหนูการันตีได้เลยไม่มีใครอยากจะรับความการันตีของโมมีนาหรอก ประชาชนตอนเนี้ย เขาตาสว่างแล้วเขาไม่อยากไม่ไม่ต้องการให้โมมีนาออกมาการันตีอะไรต่างๆนานาเขาไม่ต้องการ คือสิ่งที่พูดเนี่ยและการกระทำเนี่ย อะไรที่มีน้ำหนักมากกว่าก็คือการกระทำมีน้ำหนักมากกว่า อย่าไปพูดเฉยๆนะเขามาให้การกะหรือให้ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เนี่ยก็โอเคเราก็เชียร์ด้วย แต่ขอให้เบิร์ตมาพูดเนี่ยพูดให้ตรงไปตรงมาที่คุยกับแจ็คไว้เมื่อสามปีที่แล้วเพราะแจ็คมีคลิปเสียงเกือบหนึ่งชั่วโมงที่คุยกับเบิร์ตนะ เดี๋ยวผมจะทำ ไฟล์ส่งไปให้ทาง พี่พี ดี เอส ไอ จะได้เขาเก็บไว้อะไรที่เขาบอกว่าเขาคิดแล้วว่า หลังไปสามปีผ่านมาแล้ว เบิร์ตไม่พูดตรงเนี่ยก็จะได้เขาเอางัดออกมาให้เบิร์ตฟังเลยว่าคุยกับบังแจ็คเมื่อสามปีที่แล้ววันเนี้ยคุยแบบเนี้ยตอนเนี้ยมาคุยแบบนี้เพื่อ เพราะอะไรเหตุผลอะไรจะได้เขาอธิบายได้ นะอ่ะกดกดหัวใจเลย กดหัวใจเลยแต่ได้เพื่อนๆเข้ามาดูเอ้ ติ๊กต็อก นี่งงเลยทำไมต้องกดหัวใจเสมอ ขอช่วยอ่านเมนให้หน่อย มีคำถามอะไรไหม
<laughs> เร็วเกินอะ
ฮะ
เร็วเกินอ่านไม่ทัน
อ่านไม่ทันอ้าว ใครเชไปหา ตาคนวันอยู่บำรุงใครเชไปหาคนวันอยู่บำรุงลูกชายเฉลิมอยู่บำรุงยัง อ่ารายงานตัวหน่อยคนวันอยู่บำรุงเข้ามายัง
มีระบบช่วยอ่านเขาบอกมีระบบช่วยอ่าน
มีระบบช่วยอ่าน
แปลว่าอะไรอะไม่รู้อะ
มันน่าจะเขาบอกว่ามี เอ ไอ หรือเปล่าที่ช่วยอ่าน อันนี้ไม่รู้ อันนี้จบแล้วนะโมมีนาจบแล้วนะแต่ถ้าโมมีนาออกมาปฏิเสธอะไรหรือบอกว่าไม่ได้คุยแบบนี้กับบังแจ็คเดี๋ยวผมจะเปิดคลิปเสียงให้เลย นะผมจะเปิดคลิปเสียงให้เลยว่าให้โมมีนาฟังเหมือนที่โซโซเต้เนี่ย พูดและตอแหลเนี่ยผมก็งัดหลักฐานออกมาให้โมมีนาพูดอีกอย่างหนึ่งหรือให้สัมภาษณ์อีกอย่างหนึ่งว่าบางคุยกับบางแบบนี้แบบนี้แบบนี้ผมจะเอาคลิปเสียงมาให้ นะผมจะเปิดคลิปเสียงมาให้โต้ตอบเลย แต่สิ่งที่ผมอะฟังกับโมมีนาหรือคุยกับโมมีนาเมื่อสามปีที่แล้วผมก็ออกมาชี้แจงตามนี้ที่คุยคุยไว้ แต่ตอนนี้เขากลับไปเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุก็เรื่องของพวกมันแต่ อย่ามา ออกมาสัมภาษณ์อะไรที่แบบพยายามที่ต้องสกัดหรือพยายามที่ต้องทำให้งานทาง ทั้งพวกพี่ๆอาจารย์ปานเทพหรือทั้งพี่หมอหรือทั้งพี่อัจฉริยะเนี่ยยากขึ้นเนี่ยอย่าทำนะ เขาเขาทำด้วยบริสุทธิ์ใจเขาทำด้วยสุจริตใจเขาทำด้วย เพราะเขาสงสารแตงโม เขาไม่ได้สงสารแตงโมเขาจะไม่ทำหรอก เขาจะเงียบปากหุบปากไปเหมือนพวกเธอนั่นแหละ แต่ละเพื่อนเนี่ยที่เงียบไปเนี่ยบอกว่าเราต้องให้แบบเรา ศาลตัดสินยังไงพี่ๆตำรวจเขาทำสำนวนยังไงเราก็ตามนั้นค่ะ หนูขับปูนค่ะหนูบ้าค่ะ เข้าใจยังหนูบ้าค่ะหนูขับปูนค่ะทำแสดงโอ้ยตอนคุยกับผมเนี่ยโอ้โหใช้คำหยาบเยอะ โมมีนาเนี่ยใช้คำหยาบเยอะ เราทุกคนมีอดีตแหละผมก็มีอดีตอ่ะ ผมก็มีอดีตอ่ะแต่อดีตผมเนี่ย อ่ะเข้าทางวันอยู่บำรุงนะ โสโสโสบตกนะ ไอ้บ้ากามนะ ไอ้หืนนะ เราจะคุยเรื่องไอ้หืนวันอยู่บำรุงโสโสโสบตกมัน บอกว่าอะไรนะ วันแรกที่มันไลฟ์สดเกี่ยวกับน้องโมเนี่ยน้องแตงโมเนี่ยมันบอกว่าอะไร มันบอกว่ารักแตงโม มันน้องสาว รักแตงโมมันน้องสาว วันอยู่บำรุง ได้ยินไหม กูไม่ได้เรียกหวานนะหวานหวานนะกูเรียกว่าวันอยู่บำรุงลูกชายเฉลิมอยู่บำรุงเนี่ย ฟังไว้นะ จำได้หรือเปล่า วันที่ ออกมาไลฟ์สดเนี่ย พูดว่าอะไร พูดว่า ผมคุยกับแตงโมแบบนี้ครับ ทั้ง ไม่ได้เรียก อะไรเลยนะ พี่สุนธิจั่วหัวไว้ ว่าผมแบบนี้แบบนี้เขาไม่ได้จั่วหัวไว้เขาเห็นหลักฐานเขาดู ถึงเขาออกมาพูด เขาเป็นผู้ใหญ่แล้วเขาโตแล้วเขาดูก่อนเขาตรวจสอบก่อนถึงเขาออกมาพูดเขาไม่ได้จั่วหัวไว้ แล้ว เขาอายุ พอๆกับพ่อวันอยู่บำรุงเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่าอดีตคนวันอยู่บำรุงมันเป็นยังไง วันนั้นนะผมไลฟ์แค่พูดนิดเดียวเนี่ยโอ้โห รับไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ผมอยากให้คนวันอยู่บำรุงเนี่ย คนวันอยู่บำรุงนะครับ อย่าไปอ่านเม้นแต่หน้าเฟซตัวเองหรือหน้า TikTok ตัวเอง เสือกเข้าไปอ่านเม้นใน YouTube แล้วค่อยพิจารณาตัวเองแล้วค่อย กระจกที่บ้านมีไหมคนวันอยู่บำรุง ไม่มีกระจกที่บ้านก็ใส่น้ำไว้อย่างนี้แล้วก็มองหน้าตัวเองก่อนนิดนึง เข้าไปอ่านเมนดูซิว่าชาวบ้านเขาเมนว่าอะไรกัน นะคนวันอยู่บำรุงเข้าไปอ่านสักนิดนึง เผื่อจะอายชาวบ้านเขาบ้าง ไลฟ์สดใน Facebook ใน TikTok ตัวเองมีแต่ เอฟ ซี ของ วันอยู่บำรุงเท่านั้น ที่จะให้กำลังใจ ผมไม่ได้อยากจะเรียก เอฟ ซี ใครโง่นะผมไม่ได้อยากจะเรียกแต่อยากจะให้ไปดูก่อน ว่าไอ้ที่เรากำลังจะให้กำลังใจอยู่เนี่ย สันดานตัวแท้มันเนี่ยมันเป็นยังไง
สันดานตัวแท้
เข้าใจยัง เมียกูก็ขำภาษาไทยกูนี่ <laughs> คือจะได้รู้ว่าตัวจริงเขามันเป็นยังไง หนึ่ง <coughs> หนึ่งชี้แจงชี้แจงนะ หนึ่งนะ ไอคนที่ใส่แว่นมานั่งวันนั้นมานั่งไลฟ์สดกับวันอยู่บำรุง ไอคนหนึ่งนั่งไลฟ์อยู่ ไอไอตัววันอยู่บำรุงเนี่ย ตัวนั้นอ่ะมันนั่งอยู่ข้างๆแต่ไอคนที่ไลฟ์อยู่เสือกไม่รู้จะพูดอะไรต้องกระซิบถามเขา ต้องกระซิบถามเขาเขาก็กระซิบมาต้องพูดอย่างนี้นะอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยคือมึงไม่เอามาพูดเองเลยเหรอ จริงๆอ่ะมึงควรเข้ามาในไลฟ์แล้วพูดเองเลยมันดีกว่าชาวบ้านเขาขำโอ้โหใน YouTube กูเข้าไปอ่านกูขำแต่ตามไปด้วยคืออะไรวะเนี่ย คืออยากจะพูดเนี่ย ออกมาพูดเองเลยครับอย่าให้คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเข้ามาในไลฟ์และพูดและพูดโดยที่ต้องมองหน้าไป คือไอเด็กข้างไข่เนี่ย มันบอกว่าอ่ะ ผมไม่ได้ปฏิเสธว่าจะผมไม่รู้จักมันนะ ผมอะ สมัยเสียโป้นะ สมัยเสียโป้เนี่ย ผมจะเล่าประวัติให้วันอยู่บำรุงฟังนะแต่ผมอะขอชี้แจงสิ่งที่เขาพูดถึงเรื่องผมนะโดยที่ไม่ได้มีหลักฐานอะไรเอามาชี้แจงเลยต่อหน้าสื่อว่า หนึ่ง สอง สามอย่างนี้แต่สิ่งที่เราจะชี้แจงสำหรับวันอยู่บำรุงว่าเขาทำแบบนี้จริง มันมีร่องรอยร่องรอยใช่ปะ อยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่ใน YouTube อย่างทุกวันนี้ ทุกคนเนี่ยพวกพี่ๆน้องๆเนี่ยเข้าไปดู ยังละเอียดได้เลยครับมันยังมีอยู่ใน YouTube หมดแต่สำหรับผมเนี่ยเขาอ้าง คนที่หนึ่งน้าแมนหัวทองเขาอ้างว่าน้าแมนผมกลัวน้าแมนผมไม่ได้กลัวน้าแมนครับ วันแรกที่ผมเจอเนี่ยในชีวิตผมเนี่ยวันแรกที่ไอ้น้าแมนน่ะนัดเจอผมเนี่ยที่กรุงเทพ ที่ Starbucks ผม จะเอาเงินจ่าย Starbucks แต่มันบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจ่ายเอง ผมก็เลยบอกพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจ่ายให้เขาบอกไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จ่ายเองพี่มีมีแต้มพี่มีแต้มแต่ว่าผมอะเป็นคนที่ไม่ชอบกินกาแฟ เป็นคนที่ไม่ชอบดื่มกาแฟ แล้ว น้าแมนเอาบาทแต้มของมันเนี่ย ไป จ่าย Starbucks ผมจะไม่แต่งเติมอะไรทั้งนั้นผมจะพูดข้อเท็จจริงแต่ถ้าคนไหนที่ไม่พูดข้อเท็จจริงเนี่ยก็ ลูกอีจุดๆก็ได้ผมไม่พูดคำหยาบ คือน้าแมนใช้แต้ม บาทแต้มของเขาเนี่ยที่ Starbucks จ่าย เขาจ่ายหยิบกาแฟกลับมานั่งที่เก้าอี้ใน Starbucks แล้วมันก็ บอกกับผมว่ามัน มีปัญหาเรื่องเงิน แต่ตอนนั้นอะผมจำได้มันขอยืมตังค์ห้าหมื่น เอ้ยมึงเพิ่งเจอกูวันนี้มึงขอยืมตังค์กูห้าห้าหมื่นเลยเหรอ ตัวผมมาคิดเอง ผมก็บอกว่าเดี๋ยวพี่ผมกลับไปคิดก่อนนะเดี๋ยวพี่ผมจะให้คำตอบ แล้วหลังจากนั้น ผมก็ปฏิเสธมัน ไอ้เงินห้าหมื่นเนี่ยผมก็ปฏิเสธมัน แล้วมันก็เคย อาจจะทุกวันนี้อาจจะน่าจะมีอยู่ในโลกโซเชียลน่าจะมีอยู่แหละ มันก็เคยออกมาพูดนะเอ้ยกูเคยเจอบังแจ็คกูก็หลอกมันขอเงินอ่ะขอยืมตังอ่ะมันก็หนีหายไปเลยเอ้ามึงไม่รู้จักกูมึงไม่สนิทกับกูแล้วมึงขอห้าหมื่นจากกูเนี่ยเจอแค่วันแรกวันเดียวเนี่ย ไอ้บ้าใครจะให้ เรื่องน้ำแมนจบนะ